มันก็จะเป็นเสียงเหมือนนกกระจิบนกกระจอกมันก็จะไม่เงียบ
ครับบรรยากาศ บรรยากาศใน
แต่ถ้าเรามาแล้ว
ศาลานะครับบรรยากาศในศาลา
เราเงียบ เราอยู่ในการสงบพร้อมที่จะ ร่วมกันถวายกฐินมันก็ ภาพที่ออกมาก็จะสวยงาม
ในศาลานะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ก็ พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ ให้อยู่ในอาการสงบซะก่อน เครื่องเสียงด้านนอก
อยู่ข้างลุงเลยครับตอนนี้อยู่ข้างลุง
เครื่องเสียงด้านนอกหรือเครื่องเล่นทุกชนิด ให้หยุดซะก่อนเพราะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าพิธีแล้ว ถวายกฐินแล้ว ก็ประกาศไปยังเครื่องเสียงทุกทุกเครื่อง
ฮะ เก็บแล้วเก็บแล้ว
ให้หยุดลงซะก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ก็ ได้เวลาแล้วเพื่อที่จะเข้าสู่พิธี ถวายกฐินนะตาม เวลาสมควรนะเพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้ก็ เจ้าภาพก็ดีแล้วก็พี่น้องที่มาก็ดี ก็ สมควรแล้วนะก็สมควรแก่เวลาตอนนี้ก็กำลังขน บริวารกฐินนะจะเป็นเครื่องใช้เครื่องครัว ก็นำมา
เสื้อสวยมากครับเสื้อลุง
เป็นเครื่องใช้เครื่องครัวต่างๆนะก็ นำมารวมในองค์กฐินสามัคคีเพราะว่าจะได้ ทอด